One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขุดคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีช่วงเที่ยงค่ะใกล้จะบ่ายขึ้นมาแล้วนะคะเมื่อวานเป็นยังไงบ้างถูกหวยรวยเบอร์กันหรือเปล่าคะส่วนโตโต้เองก็ขาสีฟ้าป่างง่างเหมือนเดิมนะคะพอหอมปากหอมคอทุกงวดสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยก็ว่ากันไปไม่ซื้อก็อดซื้อไม่ได้ค่ะเงินเหงื่อใครไม่ไม่ไหลย้อยเหงื่อใครไม่ออกจ้างก็ไม่ได้หรอกนะคะเงินเทวดาทั้งหลายแหล่ดวงใครดวงมันว่ากันไปสู้กันต่อไปนะคะ วันนี้อากาศก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศาได้โชคดีว่าแดดกำลังออกนะคะเมื่อวานก็พาคุณผู้ชายหาเดินกันรอบเมืองหลังจากทำอะไรเสร็จไปเจอฝนด้วย เสียงแหบเสียงแห้งอีกแล้วค่ะ อาหารเที่ยงมารอแล้วค่ะ กาแฟแก้วหนึ่งค่ะทุกวันนี้โตโต้เองก็ติดกาแฟนะคะกาแฟอะไรก็กินกันลงไปค่ะวันละสองสามแก้วแต่ก่อนถ้าเลยเที่ยงขึ้นไปหรือว่าบ่ายสองสามโมง ดื่มกาแฟไม่ได้ค่ะจะนอนไม่หลับทุกวันนี้สี่ห้าโมงเย็นก็ดื่มได้ค่ะเอาเปลี่ยนไปนะครับเป็นเหมือนฝรั่งนิดนึงค่ะสมัยก่อนแฟนเก่าโตโต้เองยิ่งดื่มกาแฟแทนน้ำก็ว่าได้นะคะวันละแปดเก้าแก้วสิบแก้วก็ว่าได้ค่ะแต่กับแฟนคนนี้เต็มที่ก็สามแก้วนะคะถ้าออกไปข้างนอกบางครั้งก็คาปูชิโน่แก้วหนึ่งหรือลาเต้ก็ว่ากันไปค่ะ แล้วก็อะไรคะ ข้าวต้มมัดค่ะเข้ากันหรือเปล่าคะกาแฟกับข้าวต้มมัดเอากินลงไปมันก็ลงท้องที่เดียวกันนั่นแหละค่ะ วันนี้มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะตามข่าวนะคะเป็นมหากาพย์ต่างๆนะคะสื่อออนไลน์ต่างๆที่ออกข่าวกันไปทุกคนก็คงได้ดูหลากหลายวันมาแล้วนะคะ เรื่องเจ้าหนี้ลูกหนี้ก็ว่ากันไปโตโต้ที่มาพูดวันนี้ก็ไม่ได้ว่าเข้าข้างใครอะไรใครนะคะเราพูดในมุมของเราค่ะ การไม่มีหนี้ไม่เป็นหนี้ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนะคะแต่เป็นหนี้เขาแล้วก็ต้องใช้ค่ะอย่าไปบ่ายเบี่ยงให้นึกถึงเวลาตัวเองยากลำบากมานึกถึงเวลาตัวเองยกแม่น้ำทั้งห้าทั้งสิบมาอ้อนวอนขอร้องเขาวันนี้เป็นวันของเราพรุ่งนี้อาจเป็นวันของเขาเราต้องนึกถึงใจเขาใจเรานะคะพอเราเห็นในข่าวคนดังต่างๆเป็นหนี้เป็นสินกันทวงกันแล้วก็มานึกถึงเรื่องราวของเราค่ะที่ผ่านมาก็เยอะมากนะคะยกให้เขาไปเขาหนีไปเขาหายไปเขาเกลียดเราไปเขาชังเราไปมันก็สิทธิ์ของเขานะคะเราก็ถือว่าเราทำเต็มที่แล้ว ทุกวันนี้ไม่รู้ไม่ใช่ว่า ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงหรือว่าคนสนิทนะคะ การที่จะให้เงินคนอื่นยืมพูดก็พูดในมุมของโตโต้นะคะ จะให้เงินใครยืมทุกวันนี้ขอให้เราคิดดีๆตริตรองใคร่ครวญดีๆก่อนเงินมันอยู่ในมือเราในกระเป๋าเรามันก็เป็นของเราถ้ามันหลุดออกจากมือเราไปแล้วมันเข้ากระเป๋าคนอื่นไปแล้วมันก็เหมือนเป็นของเขา ตอนที่อยากได้ของเรา มาสะอ้อนวอนพูดมาร้อยแปดพันเก้ายกมา สารพัดสารเพเหตุผลความจำเป็น พอมาเจอกับเราความไม่ใช่ว่าถือว่าใจดีใจอ่อนนะคะแต่ก็ความที่เราสงสารความที่เราว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนี่แหละค่ะ เราก็อดให้ไปไม่ได้นะคะหลากหลายคนที่ผ่านมาจนทุกวันนี้โตโต้เองถ้าพี่น้องจริงๆนะคะน้องชายพี่สาวคานตามกันมาจริงๆถ้าเดือดร้อนจริงๆ ถ้าเป็นเงินหลักหมื่นขึ้นไปอะไรขึ้นไปที่มันเราคิดว่ามันเยอะขึ้นไปเราจะถามทันทีว่า ยืม หรือขอ เราต้องระบุออกมาให้ชัดเจน แม่โตโต้เองก็บอกเสมอนะเวลาโตโต้ให้เงินพี่เงินน้องหรือให้เงินใคร จะให้ยืมหรือว่ายังไงก็ต้องให้พูดกันให้ชัดเจนให้แน่นอนว่ายืมคือยืมนะขอคือขอนะทุกวันนี้เรา จะพูดแบบนี้ให้ชัดเจนตลอดนะคะจะกลับบ้านไปทีไรเมืองทงเมืองไทยไปเจอใครก็ช่างถ้าเรื่องเงินเรื่องทอง เงินน่ะ มันบาดได้มันมีคมนะคะคมมันยิ่งกว่าคมมีดคมปืนคมหอกคมดาบก็ว่าได้นะคะคำว่าเงินนะคะฆ่ากันตายได้ก็เพราะเงินดิ้นรนกันแทบเป็นแทบตายกว่าจะได้มาก็เงินตัวเดียวตัวสั้นๆนี่แหละค่ะมีอำนาจนักเลนะคะ แล้วก็ที่เคยผ่านมานะคะ ก็ถือว่าอาจจะถือว่าผ่านไปก็ได้นะคะคนที่เคยเป็นหนี้เป็นสินเราคนที่เคยเราเคยหยิบเคยยื่น ถ้าไม่คิดจะคืนนะคะก็คงจะต้องยกให้เขาไปแต่ก่อนเราก็คงอาจจะเป็นหนี้เป็นสินเขามามีเวรมีกรรมต่อกันมาใช้ เขาไปอะไรประมาณนี้นะคะถ้าทวงกันไปทวงกันมามันก็จะมองหน้ากันไม่ติดยิ่งถ้าญาติพี่น้องกันจริงๆยิ่งเคยเคยกินเคยเที่ยวเคยอยู่เคยสุขเคยดิบด้วยกันถ้าเราไปทวง เราก็เห็นเขาอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะพูดก็พูดถ้ายิ่งเป็นพี่น้องกันนะคะ เราก็เห็นความยากความลำบากของเขาอยู่อยู่ๆเราจะไปทวงเงินหมื่นเงินอะไร เราก็พูดไม่ออกบางครั้งก็น้ำท่วมปากนะคะ แต่คนนะครับก็ต้องมีจิตสำนึกนะคะว่าถ้าตัวเองลืมตาอ้าปากขึ้นได้รู้นึกถึงคำพูดตัวเองวันที่มาขอร้องเขาวันที่มาหยิบยืมเขาสัญญาเขาไว้ยังไงเราก็ต้องทำนะคะ การกระทำสำคัญกว่า คำพูดนะคะพูดยังไงมันก็พูดได้ แต่สิ่งที่เราได้เห็นก็ถือว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันค่ะเราก็แบ่งรับแบ่งสู้ต่อไปนี้นะคะใน ไม่ว่าจะเป็นวงการไหนในโลกสื่อโซเชียลต่างๆที่เราได้เห็นมันก็ถือว่าเป็นตัวอย่างอาจจะเป็นประโยชน์ให้เรานิดนึงไม่มากก็น้อยนะคะเราติดตามสื่อโซเชียล สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆก็เป็นดาบสองคมแล้วก็ดูกับสิ่งที่มีประโยชน์บ้างอะไรบ้างตัวตัวเองนะคะก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองไทยของเราทุกเช้า เวลากินข้าวเช้าก็จะฟังไปอะไรไปชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงบางครั้งก็ฟังเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปพอ ประดับความรู้ในสมองเราไปด้วยเวลาว่างนะคะแต่ช่วงได้ทำงานก็ไปทำงานก่อนกลับมาช่วงบ่ายช่วงอะไรก็ มาคุยกับแฟนคลับ เอฟ ซี บ้างทำ YouTube บ้างดูคนนู้นดูคนนี้ไป นะคะผ่อนคลายไปด้วยอะไรด้วยนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เราได้เห็นนี่แหละค่ะเรื่องคนดงคนดังทวงเงินทวงอะไรกันมัน มันก็ถูกกับใครหลายคนนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะคนดังคนไม่ดังไม่เด่นนะครับเรื่องราวตามตัวเรานี่แหละอย่างพี่สาวคนหนึ่งนะคะที่รู้ๆมานะคะพี่เมืองเดียวกันนี่แหละแกก็บอกว่าญาติพี่น้องแกโอ้ยสารพัดร้อยแปดเวลากลับบ้านไปทียิ่งเราเป็นเมียฝรั่งคำว่าเมียฝรั่งตีหน้าเราไว้นะคะเราจะทวงเงินเขาการที่เขาหยิบยืมไปบางคนก็ไปแค่ห้าพันไม่ถึงหมื่นแปดพันเก้าพัน เราจะไปทวงพอเราไปทวงก็โอ๊ยเป็นถึงเมียฝรั่งน้องนุ่งยังไม่มีลุงป้าน้าอาก็ออกรับแทนลูกแทนเต้าก็มีนะคะแกก็บอกอยู่ว่ากลับบ้านไปทีช่วงก่อนๆนี้เราก็มีแต่เห็นใจเขาเห็นใจเขาทุกวันนี้เขาไม่เชื่อเลยถ้าเราจะไปทวงเงินทวงอะไรเขาว่าเรามีความจำเป็นเราเดือดร้อนอยากได้เงินตัวนั้นตัวนี้มาเขาไม่เชื่อยิ่งลุงป้าน้าอาน่ะคอยปกป้องหลานเหลนหล่อนหมดนะคะกลัว บอกว่าแทนที่จะช่วยน้องเงินแค่นี้เงินแค่นี้ เงินแค่นี้กว่าเราจะได้มานะคะเขามองไม่เห็นกับเราว่าเราทำมาหากินอยู่ทางเมืองนอกเมืองนา กว่าเราจะได้มา ปั่นจักรยานกันไปยิ่งประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ประเทศแห่งจักรยานบางครั้งปั่นจักรยานไปทำงานเกือบสิบกิโลเมตรนะคะไปสิบมาสิบก็ว่าได้ค่ะ ผ่าลมผ่าฝนผ่าหิมะผ่า พายุไปนะคะ น้ำหูน้ำตาน้ำมูกไหลตัวตัวเองเหมือนตอนไปทำงานโรงงานเหมือนกันโอ้ยน้ำมูกไหลน้ำตาไหลเป็นเป็นทางทั้งลมทั้งอะไรเราก็ยิ่งเป็นคนแพ้อากาศเย็นด้วยนะคะ กว่าจะได้เงินได้ทองเขานะคะมันได้อยู่ ถ้าเรา เก็บได้ดูแลเป็นนะคะอยู่เมืองนอกเมืองนาแต่ค่าใช้จ่ายมันก็ตามเป็นเงาเยอะมากภาษีภาษีรายรับรายจ่ายของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างได้ซื้อได้จ่ายหมดนะคะเมืองนอกเมืองนาไม่ได้ซื้อเฉพาะลมหายใจก็ว่าได้นะคะอย่างบ้านเราทางอีสงอีสานหรือว่าทางไหนก็ช่างบางครั้งยังได้ปลูกผักกินได้ปลูกข้าวกินได้ต้นทุนมัน ทุ่นกันไปหลากหลายอย่างแต่ที่นี่ต้องซื้อหมดทุกสิ่งทุกอย่างตัวตัวเองตื่นขึ้นมาหันหน้าหันหลังนี่มีแต่ ใช้เงินทั้งนั้นนะคะไม่ได้ใช้เฉพาะลมหายใจอย่างที่ว่าละค่ะแต่คนที่ซื้อลมหายใจเราก็เห็นอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆนะคะนอนพังงงพังงาบอยู่ใส่สายยงสายยางก็ เอาเงินซื้อเหมือนกันต่อลมหายใจเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะเรื่องราวที่เราเห็นนะคะอย่างพี่ที่โตโต้ยกตัวอย่างไปแกก็บอกว่าทุกวันนี้พี่จำ แต่ก่อนช่วยคนเยอะจนทั้งจำได้ทั้งจำไม่ได้ทวงก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ยิ่งลูกหลานเหลนหล่อนลูกพี่ลูกน้องกันยิ่งตัวดี แกก็บอกว่าต่อไปนี้จะจะไม่แพ้สงครามน้ำตาที่เขาเรียกว่าสงครามน้ำตาก็คือว่าเรากลับบ้านไปมีความจำเป็นมามาออดมาอ้อนน้ำร้องห่มร้องไห้ช่วยแบบนี้ช่วยแบบนั้นบางคนก็ถือที่ไร่ที่นามาอยากให้ช่วยเราก็พยายามใจแข็งไว้เพราะว่าเงินทองถ้ามันออกจากเราไปละแล้วมันก็เป็นอยู่ในกระเป๋าเขามันเป็นเงินเขาเวลาเราจำเป็นมาเราจะไปพูดก็ไม่ได้อย่างตัวตัวเองก็บอกตัวเองตลอดทุกวันนี้จะเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นอะไรใครสนิทยิ่งสนิทเราก็ยิ่งคิดดีๆสำหรับเรื่องเงินนะคะเราต้องตึกตองดีๆก่อนว่าให้หรือขอ ทุกวันนี้พี่สาวตัวตัวเองหรือว่าญาติพี่น้องเองเขารู้นะคะ เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือที่ผ่านไปแล้ว ถ้าได้คืนก็ถือว่าบุญหัวเหมือนเงินถูกหวยรวยรวยเบอร์ถูกเลขก็ว่าได้นะคะถ้าไม่คืนก็แล้วไปจบไปนะคะขอให้เขาเจริญเจริญนะคะทำมาหากินดีๆร่ำรวยเถอะเขาจะได้มาไม่มาเดือดร้อนไม่มาร้องเรียกหาเราอีกไม่มาใส่เราอีกจะเป็นอย่างนี้สัดส่วนมากที่คิดนะคะ ก็มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนก็ขอให้มีความสุขค่ะคิดดีๆสำหรับเรื่องเงินเรื่องทองนะคะจะให้ใครยืมก็ดูเป็นตัวอย่างที่เราเห็นนั่นแหละค่ะว่าเป็นแบบไหนนะคะเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย